ทนายตั้มโพสต์ถึงอัจฉริยะอีก ทนายเดชายังมาจุกรูกลางเฟซเดือดจริง ทนายตั้มได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเพจเฟซบุ๊กษิทรา เบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ถึงนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ระบุว่าผมเห็นพี่อัดออกข่าวว่ายินดีจะเปิดคลิปให้ผมเป็นการส่วนตัวไม่ออกสื่อผมยินดีไปดูครับนัดวันเวลามาได้เลยเบอร์เดิมหรือจะติดต่อผมผ่านนักข่าวมาก็ได้เพราะตั้งแต่เรามีคดีความกันผมไม่มีเบอร์ติดต่อพี่แล้วรออยู่นะครับวันไหนก็ได้นัดมาได้เลยเพื่อน้องแตงโมผมว่างเสมอประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะได้รู้กันสักทีว่าคลิปเจ้าปัญหานี้จะทำให้คดีนี้ไปในทิศทางไหนถ้ามีคลิปจริงคดีพลิกแน่นอนครับพี่โดยโพสต์ดังกล่าวทนายเดชายังได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นทันทีว่าคลิปฆาตกรรมแตงโมไม่มีครับเชื่อผมคุณตั้มช่วยหาบันไดให้คุณอัดลงหน่อยจุกรูขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ